ทุกข์เพราะความอยากมีอยากเป็นอยากได้ เนี่ยมันมีอยู่ มันเป็นของจริง เพราะงั้นศาสนาถึงไม่เกี่ยวกับนักบวชหรือไม่เป็นนักบวช อยู่คนเดียวก็เกิดได้ทุกข์ เพราะงั้นการเกิดที่แท้จริงเนี่ยนี่คือการเกิดแบบภาษาธรรม นะเกิดจากความคิดปรุงแต่งเกิดจากสังขารทั้งหมด ความคิดนี่แหละสร้างโลกสร้างนรกสวรรค์สร้างดีชั่วที่เรียกว่าสุขว่าทุกข์กับความคิดนี่แหละ เห็นความคิดนี่แหละรู้ทันความคิดนี่แหละคือรู้ทันกิเลส รู้ทันจิตทันใจเห็นจิตเห็นใจตัวเอง เขาบอกดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรม กายที่นี่หมายถึงลมหายใจนะ ทำยังไงล่ะ จะให้มีสติ เป็นอันเดียวกับลม คือถ้ามีสมถะมีวิปัสสนานี่มีกำลังมันจะไปชำแหละเอาอารมณ์เก่าๆออกมาใช่ไหม